ปัญหาระดับชาติ สายไฟพันกันแกะไม่ออกจะหมดไป IKEA เดินหน้าผลิตแท่นชาร์จไร้สายติดใต้โต๊ะ สายมินิมอลต้องมี อุปกรณ์เสริมที่จะเปลี่ยนโต๊ะธรรมดาให้กลายเป็นที่ชาร์จแบบไร้สาย นี่คือที่ชาร์จไร้สายของ IKEA ที่ทำงานด้วยการปล่อยประจุไฟฟ้าผ่านเฟอร์นิเจอร์ เพียงแค่วางโทรศัพท์ หูฟัง หรืออุปกรณ์ไร้สายอื่นๆ ไว้บนโต๊ะก็ชาร์จได้ทันที แถมมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการชาร์จ พร้อมบอกอุณหภูมิและการตรวจสอบพลังงานได้ด้วย แถมราคาก็สบายกระเป๋า เพราะทาง IKEA ได้ประกาศราคาอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และจะเริ่มวางขายอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมนี้แล้วด้วย แอบกระซิบว่าตอนนี้สินค้าโซเอาไปแล้ว และที่สาขาประเทศไทยยังไม่ได้กำหนดวางขาย ถ้าใครไป IKEA แล้วเจอแท่นชาร์จนี้มาบอกด้วยนะ จะพุ่งตัวไปช็อปทันที